Good morning, my student. How are you today? I'm great. Thank you. อ่ะนักเรียนคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามในหนังสือเรียนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตอบคำถามในหนังสือเรียนนะคะ เราไปสอบ dictation กันก่อนนะคะอ่ะ dictation คำที่หนึ่งของวันนี้ค่ะ Uncle, uncle. Number two, wolf, wolf. Number three, every day, every day. Number four, always, always. Number five, I clean my bedroom. I clean my bedroom. The last, number six, I sleep in bed. I sleep in bed. อ่ะนักเรียนคะสองประโยคหลังนี้ไม่มีในvocabulary นะคะ แต่เป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัวนะคะอ่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 30 นะคะ Open your book on page 30 อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ วันนี้ไม่มีอ่านตาม CD สคริปต์นะคะ เดี๋ยวครูจะนำอ่านแล้วให้นักเรียนอ่านตามนะคะ อย่าลืมหยิบดินสอขึ้นมาชี้ตามนะคะ อันไหนที่ออกเสียง S นะคะ เสียง SS ลงท้ายด้วย K ด้วย T ให้ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะอ่ะในเมื่อเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือในหน้าที่ 30 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เรียนคะ เดี๋ยวนักเรียนดูที่หน้า 30 นะคะ 30 นะคะ ในข้อ B นะคะ เขาจะมีประโยคให้มานะคะ มีทั้งหมด 6 ประโยคนะคะ แล้วข้างล่างนักเรียนจะเห็นว่าจะมีรูปภาพทั้งหมดกี่รูปภาพคะ 6 รูปภาพนะคะ six pictures นะคะ และก็จะมีตัวอักษร A B C D E and F นะคะอ่ะ อันนี้เนี่ย ให้เราอ่านประโยคเสร็จนะคะ แล้วให้มาดูรูปภาพนะคะ ว่าประโยคที่เราอ่านไปเนี่ย ตรงกับรูปภาพ อันไหนนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำอักษรนะคะ ตั้งแต่ A ถึง F นะคะ ไปเติม หน้าข้อความนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูประโยคแรกกันค่ะ อันนี้นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าเป็น tense อะไรคะ Tense นี้เราเรียนผ่านมาแล้ว มีอะไรคะ มีประธาน มี verb to be มี verb ที่เติม ing Tense อะไรเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ tense present continuous tense นะคะ อ่ะ ในเมื่อพร้อมแล้ว ไปดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ให้นักเรียนอ่านตามครูนะคะ Repeat after me นะคะ Anne is washing the dishes. Anne is washing the dishes. ประโยคนี้คืออะไรคะ Anne กำลัง ล้างจาน จานกี่ใบเอ่ย จานหลายใบนะคะ จานหลายใบเป็นพหูพจน์นะคะ อ่ะนักเรียนคะ ให้นักเรียนไปเลือกอักษรมาเติมค่ะ ข้อนี้ครูจะ นำ ทำแบบฝึกหัดเฉลยเพียงแค่ข้อเดียว อีก 5 ข้อ ครูจะอ่านโจทย์ให้นะคะ แล้วก็ช่วยกันแปล จากนั้นนักเรียนไป เอาตัวอักษรไปเติมหน้าข้อความดังตัวอย่างข้อที่ 1 เข้าใจไหมคะ ฉะนั้น Anne is washing the dishes. อักษรอะไรเอ่ยไปเติม เอาอักษรตัว D นะคะ D dog นะคะ ไปเติมนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปนี้ให้นักเรียนเติมเลยนะคะ Vina is cleaning the floor. Vina is cleaning the floor. วีนากำลังทำความสะอาด พื้น อ่ะ วีนา ถ้าเป็น pronoun สรรพนามแทนวีนาเราจะใช้อะไรคะ ถูกต้องเยี่ยมมากค่ะ very good ใช้คำว่า she นะคะ เอาไปเติมได้เลยค่ะ ต่อไป ประโยคที่ 3 ค่ะ Mary is making the bed. Mary is making the bed. อ่ะ นักเรียนคะ สังเกตคำว่า making ทำไมคะ อะไรหายไปเอ่ย e ใช่ไหมคะคำว่า make เนี่ยมี M A K E คำว่า make นะคะอ่ะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e เราจะตัด e ทิ้งก่อนแล้วจึงเติม ing very good เยี่ยมมากค่ะอ่ะ ฉะนั้นข้อ 3 เอาอักษรอะไรไปเติมเอ่ยอ่ะ เติมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่ 4 นะคะ David is setting the table. David is setting the table. ดูคำว่า setting นะคะ อันนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามีตัว T กี่ตัว 2 ตัวนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าทำไมถึงมีตัว T 2 ตัวเอ่ยเพราะอะไรคะ เพราะมีหนึ่งพยางค์แล้วก็มีสระหนึ่งตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งเราจึงเติมตัวสะกดตัวท้ายเข้าไป แล้วจึงเติม ing นะคะอ่ะเอาอะไรไปเติมเอ่ย เติมได้เลยค่ะ ต่อไปประโยคที่ 5 ค่ะ Tom is feeding the pets. Tom is feeding the pets. คำว่า feeding นะคะ double e ไม่ต้องตัด e ทิ้ง เติม ing ได้เลยนะคะอ่ะ ทอมกำลังให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ สังเกตคำว่า pets นะคะ เติมอะไรคะ เติม s แปลว่าเป็นยังไง มีมากกว่าหนึ่งนะคะ เป็นพหูพจน์ plural noun นะคะอ่ะ the last ประโยคสุดท้ายค่ะ Jane is watering the plants. Jane is watering the plants. เจนกำลังรดน้ำพืชนะคะ รดน้ำพืชนะคะอ่ะพืชเติม plants เนี่ยเติมอะไรคะ เติม s นะคะ เป็นพหูพจน์ plural noun มากกว่า1นะคะอ่ะนำไปเติมได้เลยค่ะ เรียนเติมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ส่งหน้านี้ครูด้วยนะคะ แล้วก็ฝากให้นักเรียนอ่านหน้านี้นะคะ อ่านทบทวนหน้านี้เป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคในหน้านี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะอ่ะประโยคแรกค่ะ Ann is washing the dishes. Ann is washing the dishes.
Vina is cleaning the floor. Vina is cleaning the floor. Mary is making the bed. Mary is making the bed. David is setting the table. David is setting the table. Tom is feeding the pets. Tom is feeding the pets. Jane is watering the plants. Jane is watering the plants. เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเสริมจากหน้า 30 ที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ ภาพนี้ ผู้ชายเขากำลังทำอะไรคะ ตกปลาใช่ไหมคะ เขากำลังตกปลา สรรพนามแทนผู้ชายก็คือ he ค่ะ เมื่อประธานเป็น he verb to be ใช้อะไรเอ่ย is นะคะเขากำลังตกปลาก็ต้องเป็นอะไร fishing fishing จะบอกประโยคนี้ได้ว่า He is fishing in the sea. He is fishing in the sea. เขากำลังตกปลาในทะเลนะคะต่อไปค่ะ ดูรูปภาพนี้ค่ะ พวกเขากำลังทำอะไรกันเอ่ย กินอาหารทะเลใช่ไหมคะสรรพนามแทนพวกเขาทั้งหลายคือ they ค่ะ เมื่อประธาน subject เป็น they verb to be ใช้อะไรคะ are นะคะกำลังกินค่ะกำลังกินใช้คำว่า eating eating นะคะ จะได้ประโยคนี้ว่า They are eating seafood. They are eating seafood. อันนี้ครูทบทวนให้นะคะ เราจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันในหน้าที่ 31 นะคะ Open your book on page 31 ไปร้องเพลงกันเลยค่ะ
CD Script 22 for Students Book. Activity 6. Listen and sing. My House.
Father, mother, brother, sister, a dog and a cat, a dog and a cat. We are happy together, we are happy together. In my house, in my house, father, mother, brother, sister, a dog and a cat, a dog and a cat. We are happy together, we are happy together. In my house, in my house.
สำหรับการบ้านในวันนี้ค่ะ ครูมีแบบฝึกหัดก่อนเรียนนะคะ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยเอาไปลองทำก่อนที่จะมาเรียนในชั่วโมงหน้านะคะ แบบฝึกหัดนี้ก็คือ การเติม s es ท้ายคำกริยานะคะครูจะให้นักเรียนไปทดลองทำ10 ข้อนะคะ เอาตามที่นักเรียนเคยเรียนผ่านมา หรือในความรู้เดิมที่นักเรียนมีนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำลงในสมุด exercise นะคะชั่วโมงภาษาอังกฤษมีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ see you again next time. Goodbye.